สวัสดีเพื่อนเพื่อน พลเอกกิตติ รัตนฉายา อดีตแม่ทัพภาคที่สี่ ช่องกิตติ รัตนา ของแม่ทัพภาคที่สี่ รายการที่นี่ประเทศไทย แลหลังกับแม่ทัพกิตติ วันนี้จะมารีวิว หนังตะลุง นะครับ ซึ่งทางใต้ก็ มีการแสดงการละเล่นอันหนึ่งเรียกว่าหนังตะลุง ซึ่งมีชื่อเสียงมาก วันนี้จะรีวิว เพราะต่อไปผมจะ นำเอาหนังตะลุงมา นำเสนอเพื่อนๆ เป็นการประชาสัมพันธ์ จารีตประเพณีที่ดีงาม เก่าแก่ของภาคใต้ด้วย เพราะหนังตะลุงนี้ ใช้ภาษาใต้ มันมีขั้นตอนมากมายเหมือนกัน เพราะนั้นวันนี้จะรีวิวว่าการแสดงหนังตะลุงเขาต้องประกอบด้วยอะไรเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ โดย อธิบายใช้เสียงอธิบาย
รีวิวการแสดงหนังตะลุง หนังตะลุงศิลปะการแสดงพื้นบ้านภาคใต้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดึงดูดผู้ชมด้วยเรื่องราวที่สนุกสนาน ตัวละครหลากสีสันเสียงเพลงอันไพเราะและลวดลายหนังตะลุงที่งดงาม ความเป็นมา หนังตะลุงมีวิวัฒนาการมาจากการแสดงหุ่นละครหนังซึ่งมีมาแต่โบราณ ผสมผสานกับวัฒนธรรมมลายูนำมาดัดแปลงเป็นการแสดงหนังตะลุงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นภาคใต้
เราควรจะรู้ครับว่ามีความเป็นมาอย่างไง
ลำดับการแสดง
นะครับ
หนึ่ง การไหว้ครู เริ่มต้นด้วยการไหว้ครูแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษ สองการฟ้อนรำเป็นการเรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชมกระตุ้นบรรยากาศก่อนการแสดง
พอเวลาเราไปดูนะ ก็มีเฉพาะทางใต้ ภาคอื่นไม่มีเพราะนั้นบางทีก็ไม่รู้เรื่อง
สามการว่าบท
แล้วใช้ภาษาภาคใต้ภาษาพื้นเมืองใต้
นายหนังเล่าเรื่องราวผ่านบทกลอนสำเนียงใต้ สี่ การแสดงหนัง เชิดตัวหนังตะลุงประกอบกับเสียงดนตรี
แต่เป็นเรื่องศิลปะ
บทพากย์และเสียงกระบอง
นะ เป็นศิลปะ
ห้า การเล่นตลก
จารีตประเพณีซึ่งแสดงออกมา
ตัวตลกสร้างเสียงหัวเราะผ่อนคลายบรรยากาศ
มาก
หก การจบเรื่อง บทสรุปของเรื่องราวมักสอนคติธรรม เรื่องการแสดง หนังตะลุงมีหลากหลายเรื่องราวแต่ละคณะจะมีเรื่องราวและเอกลักษณ์เฉพาะตัว เรื่องราวจากวรรณคดี รามเกียรติ์ไกรทองชัยเชษฐ์ เรื่องราวพื้นบ้านสังทองสุดสาคร
เรื่องเรียกว่า เรื่องจักรจักรวงวง
เรื่องราวร่วมสมัย ดัดแปลงจากเหตุการณ์ปัจจุบันสอดแทรกคติธรรม
เดี๋ยวนี้ก็ดัดแปลงมาเป็น
ดนตรี
ทันสมัย
ดนตรีหนังตะลุงมีเครื่องดนตรีหลักคือ ฆ้องและระฆังประกอบด้วยฉิ่งกรับกลองสัง
หลัง
รูปหนังตะลุง
เป็นปีอะเขาเรียกว่าปีชวา
รูปหนังตะลุงทำจากหนังวัวควายหรือเก้งแกะสลักเป็นตัวละครต่างๆ
เสียง เพราะ
ระบายสีสันสดใส สิ่งประกอบการแสดงอื่นๆ
แต่เดี๋ยวนี้เขาใช้
จอหนังฉากผ้าสีขาวขึงตึง
เป็นตะลุงสากลไปแล้วใช้
ตะเกียง แสงสว่างสำหรับการแสดงเงา
เครื่องดนตรีสากล มีกลองชุดอะไรต่ออะไรนะ
คันฉากฉากประกอบการแสดง บริบท หนังตะลุงนิยมแสดงในงานมงคลงานประเพณีงานศพหรือแม้กระทั่งในสวนสาธารณะ จุดเด่น การผสมผสานศิลปะ เสียงเพลงการเชิดหนังบทพากย์ลวดลาย คติธรรมและแง่คิด สอนให้รู้จักผิดชอบชั่วดี ความบันเทิง เรื่องราวสนุกสนานตัวละครตลก เอกลักษณ์ท้องถิ่น สะท้อนวัฒนธรรมประเพณีภาคใต้ คำแนะนำ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับหนังตะลุงก่อนการชม เลือกชมคณะหนังตะลุงที่มีชื่อเสียง เตรียมใจให้พร้อมรับฟังสำเนียงใต้
หนังตะลุงที่มีชื่อเสียง
ตั้งใจชมและสัมผัสบรรยากาศ
หนังหนึ่งนายหนังคือนาย
หนังตะลุงมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าควรค่าแก่การอนุรักษ์และส่งต่อให้รุ่นหลัง
พร้อมน้อย ตะลุงสากล เป็นศิลปินแห่งชาติ ผู้สืบสาน
รูปภาพหนังตะลุง
ตำนานหนังตะลุง
แหล่งข้อมูล สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ
หนังพร้อมน้อยครับ หนังตะลุง
ยู อาร์ แอล ที่ไม่ถูกต้องถูกนำออกแล้ว
หนังตะลุงสากลเขาเรียกหนังพร้อมน้อยตะลุงสากล
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ยู อาร์ แอลที่ไม่ถูกต้องถูกนำออกแล้ว
เป็นศิลปินแห่งชาติผู้สืบสาน
วิกิพีเดีย
ตำนาน หนังตะลุง
ยูอาร์แอลที่ไม่ถูกต้องถูกนำออกแล้ว
นะครับ ผมขอแนะนำหนังพร้อมครับ
นอตะลุง หนังพร้อมน้อยตะลุงสากล
คือรุ่นราวคราวเดียวใกล้ๆ
ศิลปินแห่งชาติผู้สืบสานตำนานหนังตะลุง
เกือบเท่าๆผมอาจจะเขาแก่กว่าหน่อย
หนังพร้อมน้อยตะลุงสากล
นะ
หรือนายพร้อมบุญยฤทธิ์ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
ผมก็รู้จักเขาตอน ตอน
หนังตะลุง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเป็นที่รู้จักและยกย่องในฐานะปรมาจารย์หนังตะลุงที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
ผมเป็น ผบ. พล กองพลทหารราบที่ห้า
ประวัติ เกิดเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์
ซึ่งตั้งอยู่ที่
พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
ค่าย
ที่บ้านชายห้วยตำบลตโนดด้วนอำเภอควนขนุน
เทพสตรีศรีสุนทร
จังหวัดพัทลุง
นะ
บิดาคือหนังตรายชายแดนนายหนังตะลุงที่มีชื่อเสียงหล่อหลอมให้หนังพร้อมน้อยมีความคุ้นเคยกับหนังตะลุงตั้งแต่เด็ก
ในจังหวัดนครศรีธรรมราช ตอนนั้นหนังพร้อมน้อยก็เป็นสส
เริ่มเล่นหนังตะลุงเมื่ออายุ
พัทลุงเขาสมัครสสได้นั้นได้รับการเลือกตั้ง
สิบเอ็ดปี พัฒนาฝีมือจนโด่งดังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งการเชิดหนังการพากย์การเล่าเรื่องมุกตลกและลีลาการแสดง
ในพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ เขาก็เป็นส สด้วยเป็นหนังตะลุงด้วย
นอกจากการแสดงแล้วหนังพร้อมน้อยยังมีบทบาทสำคัญในการสืบสานและพัฒนาศิลปะการแสดงหนังตะลุง
หลังจาก
ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ลูกศิษย์และริเริ่มโครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมหนังตะลุง ผลงาน แสดงหนังตะลุงมาแล้วทั่วประเทศและต่างประเทศ มีผลงานบันทึกการแสดงและสื่อการสอนหนังตะลุง ได้รับรางวัลเกียรติยศมากมายรวมถึงศิลปินแห่งชาติ จุดเด่น เสียงพากย์ที่ไพเราะชัดเจนและมีเสน่ห์ การเชิดหนังที่มีชีวิตชีวาสื่ออารมณ์ตัวละครได้อย่างดีเยี่ยม มุกตลกที่ชาญฉลาดเสียดสีสังคม สร้างเสียงหัวเราะได้เสมอ เนื้อเรื่องที่สนุกสนานแฝงคติธรรมให้ข้อคิดแก่ผู้ชม ความมุ่งมั่นตั้งใจในการสืบสานและพัฒนาหนังตะลุง หนังพร้อมน้อยถือเป็นบุคคลสำคัญผู้มีบทบาทสำคัญในการสืบสานและพัฒนาศิลปะการแสดงหนังตะลุง ผลงานและความมุ่งมั่นของท่านสมควรแก่การยกย่องและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง
ทั้งหมดที่
แหล่งข้อมูล
ทั้งหมดที่กล่าวมานะก็
มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ลิงก์ไปที่ scroll dot scroll dot ac dot th
นำมาเพื่อเป็นเกียรติยศของผู้ที่ ทำดี
วิกิพีเดีย ยู อาร์ แอล ที่ไม่ถูกต้องถูกนำออกแล้ว งอพร้อมน้อยขีดล่างตะลุงสากล
คิดดีทำดี นะ ตลอดชีวิตเขาก็
สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ
เป็นคนดีอะนะ
ลิงก์ไปที่ ไอรินายูเวจินยัน
ถึงเป็นถึง
ดอท วอร์ดเพรส ดอท คอม
ได้รับรางวัลมากมายตามประวัตินะเพราะนั้นเรา ผมนำมาเพื่อยกย่อง นะ ว่าเป็นบุคคลที่น่านับถือ เป็นแบบอย่างของ ประชาชนชาวไทยทั่วไปโดยเฉพาะ เยาวชนรุ่นหลัง เป็นตัวอย่างได้นะครับ